สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Small World ค่ะ เกมนี้เป็นเกมแรก ๆ เลยที่แบบเฮ้ยหญิงน่าจะเล่นประมาณนั้น สี่ห้า ปีที่แล้วเป็นเกมแรก ๆ ที่แบบเก็บอยู่ในคอลเลกชันเล่นบ่อยมาก เล่นจนแบบเหรียญแบบว่าโทรมเหรียญเน่าจนอันนี้ต้องเปิดกล่องใหม่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเกมจากค่าย Day of Wonder ซึ่งค่ายนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าการันตีอุปกรณ์แล้วก็component สวยแน่นอนสำหรับใครที่ชอบเกมแนวแฟนตาซี แนวตีกันแบบยึดครองพื้นที่ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แนะนำค่ะ เกมเล่นได้ สองถึงห้า คนนะคะเอ่อใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ นาที แนะนำตั้งแต่ แปด บวกขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์เกมนี้ค่ะ ก็จะมีบอร์ด จริงๆ บอร์ดเนี่ยมันจะมีบอร์ดสำหรับอันนี้บอร์ด setup สำหรับสาม player นะ ด้านหลังเนี่ยจะมีบอร์ดสำหรับสอง player ค่ะ ที่บอร์ดเนี่ยจะมีตัวเลขบอก แล้วก็จะมีบอร์ดสำหรับ สี่ คนแล้วก็ ห้า คนนี่ ถ้า สี่ คน ห้า คนนี่จะเป็นบอร์ดใหญ่เลย แล้วก็จะมีตัวนี้ซึ่งเป็นเผ่าของเราจะมีทั้งหมด ทั้งหมดหลายเผ่า ตัวนี้จะมีบอกอยู่ว่าโทเค็นแต่ละเผ่าเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง มีเงินแล้วก็แทนด้วย victory point มี หนึ่ง บาท สาม บาท ห้า บาท สิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น race ของเราว่าจะมีเผ่าอะไรบ้าง บวกกับ special ability ซึ่งตรงนี้จะ random ค่ะ เปิดออกมา เราจะสุ่มสับแล้วก็เปิดออกมาทั้งหมดตรงเนี้ยหกอันอ่ะเสร็จตรงนี้เล่นทุกรอบ เอ่อความสามารถของตัวละครเนี่ยมันก็จะ สุ่มกัน ตรงนี้เป็นตัวนับ turn อย่างในเล่นสามคนเราก็จะเล่นสิบรอบ มีลูกเต๋า แล้วตรงนี้เป็นพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับของเอ่อใช้กับ ability ของความสามารถของเผ่าต่างๆ บางเผ่าจะได้แบบมีวางเต็นท์วาง fortress อะไรพวกเนี้ยอ่ะ setup เริ่มต้นเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะวางภูเขาพื้นที่ไหนที่เป็นภูเขาจะเห็นว่าบอร์ดเนี่ยมันจะแบ่งตามพื้นที่อยู่ มีภูเขา มีป่า มีทุ่งหญ้า ตรงไหนที่เป็นภูเขาแบบนี้เดี๋ยวเราจะวางภูเขาไว้หนึ่งอัน แล้วก็หรือพื้นที่ที่มีสัญลักษณ์รูปเป้า เดี๋ยวเราจะวางเผ่าตัวที่เป็นเผ่าตัวอ่านี่ origin ตรงเนี้ยตัวละอันละตัว สำหรับที่เหลือไม่ใช้ อ่า นี่เราจะเอาออก เอาไว้ก่อน สำหรับ setup เริ่มต้นทุกคนจะได้เหรียญค่ะ คนละห้าเหรียญ เกมนี้เหรียญเนี่ยจะแทนทั้งเงินแล้วก็ Victory Point นะคะ วิธีการเล่นในเกมนี้ก็คือเราจะสลับกันเล่นคนละ turn สมมติว่าอ่ะสมมติอันนี้อันซ้ายมือของหญิงเนี่ยเล่นก่อน เกมเนี่ยธีมของเกมคือเราเนี่ยในหนึ่ง turn เราจะเลือกเผ่า เราอยากได้เผ่าไหน เราเลือกเผ่านั้นมา สมมติในเผ่ามันจะมีบอกอยู่ว่าอย่างเช่น สมมติเราอยากได้เผ่า Troll ซึ่งมันตอนนี้มันคู่กับ Special Power คือ Commando นี่ Troll Commando เราจะได้ Troll ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าตัวก็คือเอาตัวเลขตัวนี้บวกกันเนี่ยหรืออย่างเช่นถ้าเราจะเอาแบบ Sorcerer กับ Flying ก็จะหยิบตรงนี้สิบตัว ตัวโทเค็นตัวเผ่าเนี่ยก็จะมาหยิบจาก tray ตรงนี้อ่ะเริ่มอย่างนี้สมมติเราตัวซ้ายเล่นก่อนวิธีการหยิบโทเค็นค่ะ คือถ้าเราหยิบตัวล่างสุดตรงนี้เราจะหยิบฟรี แต่ถ้าเราอยากจะได้เผ่าอื่น สมมติเราอยากจะได้ตัวแบบเมื่อกี้ที่บอกว่า Sorcerer Flying เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าผ่านทาง อย่างเช่นสมมุติแบบเอ้ยสมมติตาแรกเอานี้ละกันเอาสมมติอยากได้อยากได้ Dwarf กับ Hero ก็แล้วกันเนี่ยจริงๆ แต่ละเผ่าแต่ละ Special Power ค่ะ มันจะมีความสามารถพิเศษต่างๆ เดี๋ยวความสามารถพิเศษเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังนะ สมมติอยากได้ Dwarf เราก็จะลงค่ะค่าผ่านทางหนึ่งบาทหนึ่งบาทอ่ะแล้วเราก็จะได้ Dwarf Hero มาวางไว้ข้างหน้า อย่างที่บอกหยิบกี่ตัวหยิบแปดตัวค่ะอ่ะเราก็จะหยิบจาก tray เลย Dwarf อ่ะแปดตัวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค พอได้เผ่าเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มบุกค่ะ ตีพื้นที่เกมนี้ก็คือทุกพื้นที่ที่เราครอง เราจะได้พื้นที่ละหนึ่งบาทยกเว้นว่ามี special power บางอย่างก็จะได้พื้นที่เพิ่มอ่ะสมมตินะ เวลาตีค่ะเริ่มต้นต้องตีจากขอบจะเป็นขอบไหนก็ได้ ซึ่งในหนึ่งใน map เนี่ยมันจะมีทะเลอยู่สามที่หนึ่ง สอง สามตรงนี้ อย่างพื้นที่อย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นขอบเหมือนกันเพราะถือว่าแบบไม่ทะเลเนี่ยจะไม่นับปกติทุกเผ่าเนี่ยจะลงไปในทะเลไม่ได้ อย่างพื้นที่เปล่าใช้สองตัวอย่างเงี้ยสมมติหญิงเริ่มที่พื้นที่นี้สองอ่ะถ้ามีศัตรูค่ะ ก็คือต้องเป็นสองปกติต้องใช้สองค่ะมีศัตรูหนึ่งก็บวกอีกหนึ่งเพราะนั้นพื้นที่นี้ใช้สาม หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยเผ่าเดิมก็จะตายอ่ะสมมติขอมาพื้นที่นี้อีกตรงไหนพื้นที่ไหนที่มีภูเขา ถือว่าเป็นมีอุปสรรคค่ะ ก็เพิ่มอีกหนึ่งเพราะนั้นปกติใช้พื้นที่เปล่าสองใช่ไหมขึ้นภูเขาอีกหนึ่งก็สาม หนึ่ง สอง สามอย่างนี้เป็นต้น หรือถ้ามันอย่างเงี้ยก็คือหมดละอ่ะอย่างเงี้ยหญิงก็ได้สามพื้นที่ก็ได้เงินสามบาทเนี่ยแต่ว่าสมมุตินะหญิงบอกหญิงไม่ไปอันนี้ค่ะหญิงมาอันนี้ก่อนหญิงมานี้หนึ่ง สองทีนี้เหลือหนึ่งตัวหรือหนึ่งตัวไปตรงนี้ไม่ได้ถูกปะทีนี้ถ้าอยากไปตรงนี้จริงๆมันขาดสองเฉพาะพื้นที่สุดท้ายค่ะจะได้ทอยเต๋าเหมือนเป็นการลองเรียกกำลังเสริมว่าเฮ้ยจะมาไหมจริงๆพื้นที่อยากได้สามใช่ปะแปลว่าต้องทอยให้ได้อย่างน้อยสองคือถึงจะได้พื้นที่นี้ไปเต๋าเนี่ยมันจะมีหน้าศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะสมมตินะขอวัดดวงเลยขออย่างน้อยสองโอ้โหไม่ได้ อย่างเงี้ยถ้าอดใช่ป่ะพื้นที่นี้ก็ไม่ได้เราก็เลือกได้ค่ะว่าตัวเนี้ยเราอยากจะไปกระจายไว้ตรงไหนเนี่ยสมมติว่ากระจายอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะมาดูคู่ Special Power จริงๆ อย่างเงี้ยถ้าไม่ดู Special Power เลยมันหนึ่ง สอง สาม ก็คือได้แค่สามบาทพื้นที่ละบาทถูกปะแต่ความสามารถของ Dwarf ค่ะ คือพื้นที่ที่ไหนก็ตามที่มีสัญลักษณ์ Dwarf จะได้ตังค์เพิ่มบาทหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม ก็ได้สี่บาท บวกกับ Hero Hero คือเราจะได้ตัว เอ่อ heroic ตัวนี้จะได้ heroic สองอัน คือความสามารถคือศัตรูจะเข้าไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยตอนที่เราจัดกำลังอ่ะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจัดกำลังแบบไหน สมมติหญิงจะจัดกำลังนี้เลย นี่เหลือแค่ตัวละพื้นที่พอ แล้วหญิงเอา heroic ไปวางนี่ เพราะยังไงคนอื่นก็ตีไม่ได้ แต่เราต้องมีวางอย่างน้อยหนึ่งเพื่อให้รู้ว่านี่เป็นของเผ่าอะไร เพราะนั้นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะจบ turn เก็บเงินสี่บาท แง่ เกมนี้จบเกมนับ victory point นะคะ ก็คือเงินใครเงินเยอะสุดชนะ อ่ะ อันนี้จะวอปเล่นเสร็จแล้ว อ่ะ ตรงนี้ก็จะเลื่อนลงมา เนี่ย ก็จะมีเผ่าใหม่เลื่อนออกมา คนที่สองจะเลือกเผ่าไหน สมมุตินะคะ บอกว่า เอ้ย อยากได้ troll troll โอเค อยากได้ troll เหมือนเดิมค่ะ ต้องจ่ายค่าผ่านทางหนึ่ง ทีนี้พออยากได้ troll ปุ๊บ ถ้ามีเงินวางค้างอยู่ เราก็จะได้เงินตรงนี้มาด้วย อ่า อย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเลื่อนออกมา หยิบ troll กี่ตัว troll commando เก้าตัวค่ะ อ่า หยิบเลย troll commando เก้าตัว เนี่ย เหมือนเดิมเวลาตีค่ะ ตีจากขอบ จะตีจากขอบไหนก็ได้ อ่า สมมติว่าตีพื้นที่ ดูแล้ว troll เนี่ยความสามารถคือทุกพื้นที่ของเขาค่ะ จะเขาจะได้วางถ้ำ ตัวนี้คือถ้ำของ troll ซึ่งเดี๋ยวความสามารถคือตอนที่ defense เนี่ยมันจะตัวถ้ำเนี่ยมันจะช่วย defense ด้วยบวกหนึ่งบวกกับคอมมานโด คอมมานโดนี่โหดมาก ทุกพื้นที่ใช้ตัวน้อยลงหนึ่งแปลว่าปกติพื้นที่เปล่าใช้สอง คอมมานโดเนี่ยจะทำให้ใช้พื้นที่แค่หนึ่งเอง สมมุติแบบเอ้ยโอเค troll ไปตีตรงนี้เลยแล้วกันนี่ปกติใช้สองใช่ไหมคะลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง ตรงนี้ปกติใช้สามก็เหลือสอง หนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยตรงนี้อย่างเงี้ยก็ใช้สามเหมือนกันเพราะมีศัตรูหนึ่งก็เหลือสองเหลือสองตรงนี้เอาออก เนี่ยสมมติยังไม่ไปตีตรงนู้นแล้วกันนะอ่าสมมติมาพื้นที่สุดท้ายพื้นที่เปรี้ยวเปรี้ยวนี่ขอตีเอาตรงนี้ดีกว่าพื้นที่ว่างๆนี่ชัวร์เนี่ยอย่างนี้ก็จะได้ตังค์เท่าไหร่คะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ได้ตังค์หกบาท เนี่ยหก victory point อ่ะอย่าลืมวาง ถ้ำด้วยได้วางถ้ำพื้นที่ละหนึ่งอัน นี่อย่างนี้ก็จะเพิ่ม defense เพราะนั้นคราวหน้าเวลาใครมาตี อย่างปกติเวลามาตีตรงนี้ก็ต้องใช้ทั้งสี่เพราะว่ามีมีถ้ำมาด้วยมาช่วย defense อย่างเงี้ยจบ turn คนที่สามเลือกเขาอะไรดีสมมตินี่เอานี้เลย Amazon ไม่ต้องจ่ายตังค์ได้เลยฟรีๆแถมได้ตังค์เพิ่มด้วยบวกสองบาทนี่ ตังค์เยอะตังค์เยอะนี่ก็เลื่อนลงมา อย่างเงี้ยค่ะ Amazon จะได้หกบวกสี่ก็คือสิบตัว แต่ความสามารถพิเศษของ Amazon คือจะได้เพิ่มอีกสี่ตัว แต่สี่ตัวนี้จะอยู่เฉพาะตอนบุก เพราะนั้นตรงนี้ก็เราจะหยิบสิบสี่ตัว ทีนี้หยิบ สิบสี่ ตัวอ่าบวกกับความสามารถ hill ค่ะ hill คือพื้นที่ไหนก็ตามที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นทุ่งหญ้าจะได้เพิ่มอีกหนึ่งบาทอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไปบวกทางไหนดีตรงไหนฮิลเยอะอ่าสมมติไปเริ่มจาก โหมันกระจายกระจายเนาะไปสมมติไปเริ่มตรงตรงนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวจะมาตีโทด้วยเปรี้ยวเปรี้ยวนี่ มาตรงนี้เลยค่ะ สมมติมานี่เลยตีโทเลยแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าเพื่อจะเข้าตรงนี้ สมมติค่ะตรงนี้เขา สองปกติพื้นที่เปล่าใช้สองใช่ไหมมีโทกับถ้ำบวกสองเพราะฉะนั้นต้องใช้สี่ในการตี เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเวลาตีก็คือตีสี่นี่ โทรก็จะตายทับหายโทรก็จะตาย สมมติมาตรงนี้อ่ะอย่างงี้ก็ใช้สองค่ะ ถ้ามาตรงนี้อย่างเงี้ยก็ใช้สี่เหมือนอ่าไม่ใช่สามมีมีโทรสองทับหนึ่งก็สามแล้วพื้นที่เปล่าอีกสองไปก็เป็นห้า นี่ตีหนักตีหนักนี่เน้นตี ปกติเวลาที่ตีศัตรูอะค่ะ ก็คือจะมีตัวหนึ่งอะตายเสมอ แล้วถ้าตัวที่เหลือเหลือกี่ตัวก็คือจะหนีกลับเข้าเผ่าเดิมเนี่ยอย่างนี้เนี่ยสมมติยังไม่พอยังไม่พอ ตีอีกสมมติขอตีตรงนี้แล้วกันตีตรงที่มันโหดๆเนี่ย ตรงนี้มีสามใช่ไหมบวกสองต้องใช้ห้า นี่ไปตรงนี้ ขออีกสองพื้นที่สุดท้ายได้ทอยเต๋าค่ะปรึ้งโหไม่มีดวงเลย แย่มากอ่ะอย่างเงี้ยอดตี ก็พื้นที่นี้ก็ไม่ได้ ทีนี้แต่เมื่อกี้บอกแล้วอเมซอนเนี่ยสี่ตัวที่เข้าไปตีเนี่ยจะช่วยเฉพาะตอนบุกเท่านั้นมันต้องเอาคืนสี่นั้นสี่ตัวนี้ก็จะอยู่รอบหน้าตอนบุก ตรงนี้ก็เลือกกระจายได้ค่ะ redeploy ได้ว่าเราจะจะจัดกำลังยังไงอ่ะส่วนของ troll ที่เมื่อกี้หนีกลับมาก็เลือกได้ว่าหลังจากแบบโดนตีเสร็จแล้วเนี่ยเลือกได้ว่าจะไป stack วางป้องกันอยู่ที่ไหนสมมติอ่ะมาเริ่ม defense อยู่ตรงนี้อ่ะทีนี้อเมซอนก็จะนับแต้มหนึ่ง สอง สาม สาม บาทเพิ่มพื้นที่ hill จาก ability นี้อีกบาทหนึ่งก็ได้สี่บาท เนี่ยได้สี่บาท อ่ะอย่างเงี้ยจบหนึ่ง turn ก็กลับมาที่คนนี้ก็ขึ้นรอบที่สอง เลือกได้ค่ะว่าเราจะใช้ dwarf ตีต่อไหม หรือเอ้ยไม่เอาแล้วอยากเลือกเผ่าใหม่ เผ่าที่เราใช้ตีค่ะเขาจะเรียกว่า active เอ่อ active race คือเป็นเผ่าที่ยัง active อยู่อ่ะถ้าสมมติถ้าเราบอกว่าเอ้ยยังขอใช้ตีอยู่ ยังคิดว่าแบบเผ่านี้แบบเอ้ยเก่ง ขอใช้ตีต่อ วิธีการถ้าเราจะตีต่ออ่ะเอา heroic เก็บก่อน พื้นที่เดิมอะค่ะ เหลือไว้อย่างน้อยหนึ่งนะคะหนึ่งค้างไว้แล้วเอาไปบุกต่ออ่ะก็ขึ้นอยู่ว่าจะไปไหนสมมติไง ของ Dwarf ใช่ไหมนี่นี่อยากไปที่เป็นเผ่าที่มีสัญลักษณ์นี้ เพราะมันได้แต้มเยอะ อย่างนี้ก็คือสาม อ่ะอย่างนี้อีกอ่ะสมมติมาตรงนี้แล้วกันสอง อ่ะหมดแล้ว ก็นับตังค์เหมือนเดิมสมมุติเลือกค่ะ redeploy สมมติปุ๊บ มายังไงดีอะอย่างนี้แล้วกันนี่เราเอา heroic วางนี่นี่ตรงนี้เป็นถิ่นพื้นที่ได้ตังค์ของเรา เอาเอ่ออุดเอาไว้อ่ะอย่างนี้ก็จะได้เงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็จากสัญลักษณ์ตัววอลอีกสองอันหก เจ็ดได้เจ็ดบาท สมมติพอตัวที่สองสมมติคอมมานโดบอกว่า เออไม่เอาแล้วไม่อยากตีละ อยากเลือกเผ่าใหม่ ทีนี้เวลาเลือกเผ่าใหม่อะค่ะเราจะต้องเสียหนึ่ง turn ในการ decline การเสียหนึ่ง turn decline อะไรคืออะไรคือทำอะไรไม่ได้เลย decline คืออย่างนี้ค่ะพลิก พลิกปุ๊บ special ability ทิ้งทันทีอ่ะทีนี้บางเผ่ามันจะมีพอเวลาพลิกปุ๊บสีมันจะเป็นสีขาวดำสี gray ถ้าเผ่าไหนก็ตามพลิกปุ๊บแล้วมันยังมีความสามารถตัวนี้เป็นสีอยู่ หมายความว่าตัวถ้ำตัวนั้นน่ะถึงแม้จะ decline แล้วก็ยังอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ decline decline เวลาเผ่าไหนที่ decline จะเหลือพื้นที่ละหนึ่งนะอย่างเงี้ยสองอะค่ะก็จะเหลือแค่หนึ่ง พวกนี้คือเก็บทิ้งหนึ่ง เหลือหนึ่งหมดเลย อ่ะอย่างเงี้ยก็จะเหลือสี่อัน อย่างเงี้ยเผ่าพวกนี้ทิ้งเพราะฉะนั้นเหลือสี่แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้เงินสี่บาท เพราะฉะนั้นการ decline เนี่ยก็คือเสียหนึ่ง turn ในการ decline เพื่อที่รอบหน้าคือรอบที่สามจะได้เลือกเผ่าใหม่ ส่วนเผ่าที่ decline จะไม่สามารถขยับได้คือเหมือนเป็นสุสานทิ้งไว้ตรงนั้นแต่ยังได้เงินอยู่เงี้ยได้เงินสี่บาทก็จบ อเมซอนอ่ะตีต่ออ่ะ ก็เหลืออย่างละหนึ่งพื้นที่ อ่ะสี่ตัวนี้มาช่วยบุกด้วยนี่อ้าวสมมติอเมซอนอยากไปที่ฮิวอยากไปที่ฮิวฮิวทางไหนมาทางนี้แล้วกันอ่ะสมมติตรงนี้ค่ะสามนี่ค่ะตรงนี้ ตรงนี้มาอีกสามเนี่ย พื้นที่เปล่าใช้สองอ่ะสมมติตีโทรซะหน่อยตรงนี้ใช้ต้องการใช้สี่ค่ะมีสามนะต้องการเป่าหนึ่ง ปึ้งอ่ะอย่างนี้ได้อ่ะเพราะนั้นตรงนี้ก็ตายเพราะนั้นถ้าเผ่าที่ decline เวลาโดนตีอะค่ะก็คือออกหมดเลยตายหมดเนี่ยเหมือนเดิมอเมซอนต้องคืนสี่ตัวนะหนึ่ง สอง สามอ่ะสมมติสี่ สี่ตัวแล้วที่เหลือก็จัดกำลังค่ะแน่นอนพื้นที่เก็บตังค์ของเราตรงเป็นฮิวก็อุดไว้สองตัวก็แล้วกันอ่ะนับเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บวกกับตรงนี้ที่เป็นฮิวแปด เก้าได้เก้าบาท อ่า อ่าอย่างเงี้ยก็จบสองรอบแล้วขึ้นรอบที่สามอ่ะสมมติหญิงขอข้ามตัว Dwarf เลยสมมติหญิงข้ามมาคนที่สองค่ะซึ่งเป็นซึ่งเป็น troll สมมติเขาบอกว่าตัวเนี้ยอยากเลือกเผ่าใหม่วิธีเลือกเผ่าใหม่ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเหมือนตอนที่เราประมูลเผ่าในตอนแรกก็คืออยากได้เผ่าไหนสมมติอยากได้ตรงนี้ตรงนี้เอานี้แล้วกัน นี่โอ้เผ่านี้เก่งเก่ง เอาเป็นอ่า Sorcerer เลยกันนี่ Sorcerer Flying นี่ไม่จ่ายตังค์หยิบตัวนี้เลยโหเผ่านี้โหด Sorcerer สิบตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ อ่า Sorcerer Flying Sorcerer Flying ความสามารถคืออะไร Flying ตัวนี้ค่ะ คือสามารถบินไปตีที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากขอบแล้วแบบปกติเวลาเราขยายพื้นที่มันต้องขยายจากพื้นที่เดิมสมมติพื้นที่แรกอยู่ตรงนี้พื้นที่ต่อไปก็ต้องค่อยๆแบบขยายติดออกไปแต่ Flying คือบินไปตรงไหนก็ได้ บวกกับ Sorcerer Sorcerer คือสะกดจิตเผ่าตรงข้ามให้เป็นเผ่าเราเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ สมมุติบอกว่าพื้นที่แรกขอสะกดจิตใน Amazon นี่ไปเลย วิธีการคือเอาตัวนี้นะของเขานะออกวืบแล้วไปหยิบตอนแรกมีเริ่มต้น สิบ ใช่ไหมหยิบตัวที่ สิบเอ็ด ค่ะ จาก tray มาเพิ่มเป็นตัวของเรา นี่สะกดจิตเขาเป็นของเรา แต่หนึ่งตาทำได้เผ่าละหนึ่งตัว แล้วต้องเผ่าที่อยู่ตัวเดียวด้วย เพราะนั้นอย่างอเมซอนที่อยู่ สอง ตัวอย่างเงี้ยสะกดจิตไม่ได้ เพราะนั้นหนึ่งตาอย่างจะไปแบบสะกดจิตรวดเขาไม่ได้นะหนึ่งเผ่าได้ทีละตัวอ่ะมีเผ่าไหนที่สะกดจิตมาก อ้าว Dwarf โหอยู่ สอง ตัวอดสะกดจิต เพราะนั้นตานี้ก็สะกดจิตได้ตัวเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะใช้ความสามารถ flying ค่ะ สมมตินี่ไปตีเขาไปตีเขา อย่างนี้สมมติอเมซอนเห็นตรงนี้โอ้โหเป็นพื้นที่ทำเงินของเขานี่ไปตีเขาเลยใช้ สี่ ตัวเลยนี่ เนี่ยเพราะฉะนั้นอเมซอนก็จะตายหนึ่งแล้วก็หนีกลับอีกหนึ่ง ตรงไหนอีกตรงไหนอีกอ่ะเห็น Dwarf สมมติ Dwarf ตังเยอะตังเยอะไปตีเขา เนี่ยสมมติตรงนี้ตีสี่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตายหนึ่ง หนีกลับหนึ่ง อ่ะอย่างนี้เหลือสองตัวไปพื้นที่ว่างแล้วกันนี่ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะได้เงิน หนึ่ง สอง สาม สาม บาท ทีนี้ได้ สาม บาทไม่พอ อันนี้คือเผ่าที่เป็น active ใช่ไหมครับ Troll ที่เป็นเผ่า decline ก็ได้ตังค์ด้วย มีตรงนี้นี่เหลือ สาม เผ่าก็อีก หนึ่ง สอง สาม เพราะนั้นเมื่อกี้ สาม บาทบวก Troll อีก สาม บาทก็ตานี้ได้ หก บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนจะมีได้หนึ่ง active หนึ่ง decline ถ้ารอบหน้าเหมือนในรอบที่ สี่ ถ้าเขาเลือกที่จะ decline เผ่านี้ เหมือนเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือก decline sorcerer troll ก็คือจะทิ้งไปเลย ตรงนี้ต้องเอาออกจากบอร์ด เกมก็จะ continue อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อไหร่ที่ครบ สิบ turn เราก็จะนับว่าใครได้ victory เยอะสุดก็จะเป็นคนชนะ อันนั้นก็เป็นวิธีเล่นคร่าวๆนะคะสำหรับ Small World เกมนี้เสน่ห์ของเกมเลยที่ชอบมากๆคือ น่าจะเป็นตอนที่เอ่อตอนที่เลือก character ว่าแบบเอ้ยชอบ เราคิดว่าเผ่าไหนเป็นเผ่าที่เก่งคู่กับ Special Power ไหน บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโหตัว แอบอเมซอนเงี้ยโหตีโหดมากแต่บางทีมันขึ้นอยู่ว่ามัน random ออกมาแหละแล้วมันเจอคู่กับ Special Power อะไร เลือกใน turn ไหนจังหวะในจังหวะในการเลือก character ในการ decline decline role ในการเลือกทีมใหม่ในเกมนี้นี่การช่วงชิงจังหวะสำคัญมาก แล้วก็เป็นเสน่ห์ของเกมมาก ๆ เลย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่มี expansion ออกมาเยอะมาก จะมี mini ไป expansion ออกมาหลายตัวค่ะ เดี๋ยวมาตรงนี้มี สี่ ตัว ซึ่งมันจะให้เพิ่มตัว character แล้วก็ตัวตัว special race แล้วก็ตัวเผ่าออกมา สาม ตัว สี่ ตัวไม่เท่ากัน อย่างที่มีออกมาตอนนี้ก็จะมีตัว Grandam ตัว Curse เอ่อ Be Not Afraid แล้วก็ตัวนี้คือ Necromancer Island ซึ่งจะเป็น mini expansion ออกมากล่องเล็กๆ เฉพาะ Be Not Afraid ค่ะ ตัวนี้จะมีเพิ่มกล่อง tray เอาไว้ใส่อุปกรณ์ให้ ซึ่งอันนี้ของที่ร้านเรารวมหมดแล้วตัวสี่ mini expansion เอ่อตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tales and Legend ตัวนี้จะเป็นให้ event card ออกมาทำให้เหมือนแต่ละรอบอะค่ะ เราก็จะ draw event หนึ่งใบ อ๋อจะบอกว่าเหมือนแต่ละรอบนั้นนะมันจะมี objective อะไรอย่างเช่นสมมติรอบนี้แบบ objective คือใครที่คุมพื้นที่เป็น forest อย่างเงี้ยได้เพิ่มบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเพิ่ม event ขึ้นมา ตัวที่ออกมาอีกตัวหนึ่งสำหรับภาค Small World ภาคนี้ก็คือตัว Small World Realm ตัวนี้จะเพิ่มตัวที่เป็น modular board ขึ้นมาบอร์ดจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็สามารถอ๋อมีเป็นอ๋อมันจะมีเป็น scenario base ทำให้แต่ละรอบแต่ละ turn ที่การเล่นมันจะมีเหมือนธีมการเล่นว่าแบบเฮ้ยอย่างเช่นเราจะต้องแบบคุมพื้นที่ป่าให้ได้ หก พื้นที่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น scenario ในแต่ละ turn เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ตัว Small World ตัวนี้มีภาค สอง มาด้วยค่ะ ก็คือจะเป็น Small World Underground Small World Underground ตัวนี้จะเป็น standalone เหมือนกัน คือสามารถซื้อเล่นเดี่ยวๆก็ได้มีเพราะฉะนั้นตัวเผ่าตัวพื้นที่ตัว map พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปดีไซน์เปลี่ยนไปธีมเกมวิธีการเล่นกฎในการตีการชิงพื้นที่ยังเหมือนเดิมอ่าแล้วก็อีกอีกหนึ่ง expansion หนึ่งก็คือตัวนี้ Six Player Board ตัวนี้เป็น expansion ที่เล่นได้กับ Small World ทั้ง สอง ภาค จะมีบอร์ดสำหรับเล่นได้ หก คนทั้งภาคนี้ทั้งภาค Small World หนึ่ง แล้วก็ Small World Underground ตัวนี้จะเพิ่มกฎในการเล่นเป็นทีมได้ด้วยอ่าเห็นไหมบอกว่าเกมนี้การันตีค่ะ เกมนี้หนึ่งในค่ายของ Dear Wonder ซึ่งอุปกรณ์เจ๋งและ expansion ออกมาเยอะจริงๆอ่ะสำหรับใครที่สนใจติดตามกันได้นะคะ มาลองกันได้ที่ Lanlalen ค่ะ อย่าลืมเข้าไป subscribe เราใน YouTube Channel แล้วก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ